โอเค อันนี้ผมก็ลองเอาตาเล่นบลิสห้านาทีมาให้ดูนะครับ อันนี้เกมยาวอยู่ประมาณหนึ่งเนาะ ก็ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ผมก็เปิดตาม signature ผมเบี้ยหน้า king เขาชนมา อันนี้ผมรู้สึกว่ามันเราไม่อยากเล่นสุดแล้วเราอยากเล่นตึงๆ ก็เลยขึ้นมาไปเชื่อมก่อน เล่นเหนียวๆ อันนี้ผมก็เอามาเพื่อจะไปกินฟรีถ้าเขาไม่เชื่อมนะครับ โอเค อันนี้เขาเชื่อมผมก็เลย จริงๆ ส่วนตัวคือตาเนี้ยผมคิดไม่ออกว่าผมจะเดินตาไหนดี แต่ว่าผมอยากเอาบิชอปออกมานะครับ ถามว่าส่วนตัวแล้วก็ก็ไม่ใช่ตาที่ดีหรอก ขึ้นมาผมก็เลยกินเพื่อจะเปิด เปิดเบี้ยเขาขึ้นมา ให้เบี้ยเขากระจาย อันนี้ผมก็ตอนเขาแทงมาก็คิดหนักเหมือนกันนะครับ ว่า เขาเนี่ย <laughs> จะมาจี้ตรงกลางพยายามจี้ตรงกลางผม แต่ผม เห็นว่า เบี้ยตรงกลางเขามีฟรีตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยเอามาไปกินเลย อันนี้เขาคิดอยู่นานเหมือนกัน เขาเอาบิชอปมา จะเอา queen ผม ผมก็เลยอ่ะกันง่ายๆด้วยเบี้ยปิดเข้าไป เขาเอา queen มากดนะครับ ตานี้ผมก็ คิดนานพอสมควรเหมือนกันว่าจะเดินม้าไปตาไหนดี แต่สุดท้ายก็ นี่ครับ trade trade bishop ไป อันนี้ผมก็กินคืน จริงๆ บางคนอาจจะคิดว่าไม่ไม่ควรกินคืน แต่ผมคิดว่าผมค่อนข้างคุ้มละ ผมก็เลยกินคืนไปเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งเบี้ยตัวนี้ก็มี queen คุมด้วยนะครับ ถ้าจะโดนก็น่าจะไม่ได้โดนฟรีขนาดนั้น เขาเริ่มเอานี้มาแล้วผมก็เลย เขาเริ่มเอาบิชอปมาผมเลยวนม้าเพื่อจะเอาม้าเผื่อมาคุมบริเวณทางฝั่งขวานะครับ อ่านี่เขาเข้าป้อมผมก็เลยโอเค เอาไหนๆเอาม้ามาตรงนี้ละ ผมก็เลยเอาบิชอปมาขู่ queen นะครับ เพราะตาเนี้ยถ้าผมไม่เอามาตรงเนี้ย queen เขามาเนี่ยในความคิดผม ผมก็เลยเอามาตานี้แล้วก็ ตา queen ก็คือค่อนข้างตายแล้วมันถอยยากนะครับ โอเคเขาจะมาจับ เบี้ยที่ฟรีของผมนะครับ ผมก็เลยเชื่อมไปก่อนง่ายๆ เขาเปิดเบี้ยทางนี้มา ผมก็เลยโอเค เนี่ยครับ ผมเห็น ตรงนี้ลอยพอดี ผมก็เลยจิ้มเข้าไป จากนั้นเขาเอาป้อมมากดนะครับ เอามาป้อมมากดอย่างนี้ก็เอาก็ ลาบปากครับ ลาบปากเลย กินฟรีสองรอบนะครับ เขาถอยบิชอปมาเพื่อจะกดบิชอปผมปิดทางออกผม แต่ผมมาคิดอยู่แล้วว่า ตอนนี้ผมคุมละผมแลกไปเลย ตัดตัวเบี้ยไปเลย เพราะว่า นาทีผมน้อยกว่า ผมก็เลยกินตัดไป วนม้าใหม่ <laughs> ผมรู้สึกว่าเบี้ยเราค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ แล้วผมก็กะว่าเดี๋ยวหาจังหวะเอาควีนออกแล้วก็เข้าป้อม อันนี้เขาก็เลยกดมาตาเนี้ย ซึ่งก็ผมคิดไว้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาอาจจะกดมา ผมก็เลยต้องวน วนม้าเพื่อจะ หาทางโจมตีต่อ เอาม้าโจมตีต่อ ซึ่ง มีหรือ ถึงแม้ผมไม่เก่งม้า แต่ผมก็พอเล่นม้าได้นะครับ เอาป้อมมาไล่ม้าแบบนี้ ผมก็เลยเดินฟอกไปเรื่อยๆนะครับ จับไปเรื่อยๆเลยม้าผมฟรีเลยทีนี้ จังหวะนี้เขาทิ่มเบี้ยมานะครับ ผมก็เลยโอเค คุ้มละ แล้วเขาไม่เอาควีนเขาออกด้วย ผมก็เลยกินควีนเข้าไปแลกเข้าไปเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ได้ดีจะได้เปิดป้อมเขาออกมา ถือว่าสำหรับส่วนตัวผมว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ จังหวะนี้ ผมก็เลยเอาควีนขึ้นมาเพื่อจะเข้าป้อมแล้วก็โจมตีละ อันเนี้ยจังหวะพอดีเลยเขาเถิบป้อมมาอยากกินเบี้ยผมฟรี ผมก็เลยต้องเข้าป้อมเพื่อ protect ตัวเบี้ยนะครับ เป็นจังหวะที่ผมอยากเข้าป้อมพอดีด้วย อ่ะเขา stack ป้อม ผมก็เลยโอเค ก็เลยต้อง stack pawn เหมือนกัน เพื่อจะคุ้มกัน เบี้ยนะครับ เขามาเล่นจุดอ่อนอีก เขาจะจี้ป้อมผมให้ได้ ผมก็เลยต้องดันขึ้นไป protect ตัวป้อมแล้วก็ king ผม อันนี้เขาน่าจะวนป้อมนะครับ แต่ตอนเนี้ยผมคิดว่าโอเคมันถึงจังหวะที่ผมต้อง ถลุง ถลุงตัวเบี้ยเขาออกมาละ ก็เลยเตรียมตบป้อมเพื่อจะเอาป้อมที่พรนะครับ ที่กันกันเขาออกมา ให้ตัวมันแตกออก เขาก็เลยต้องเชื่อม เขาก็คงก็กลัวเหมือนกัน ก็ทิ่มเข้าไปเลยครับ เพื่อจะเอาป้อมเขาออกมา โอเค ไหนๆป้อมเขาออกมาแล้ว ผมก็เลย จิ้มเข้าไปนะครับ คือจังหวะเนี้ย เนี่ย ถ้าเขากินยังไงผมได้กินฟรีจังหวะหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็ผมก็อาจจะได้ เช็คไล่เช็คต่อนะครับ จังหวะนี้เขาเอาป้อมมากด queen ผม ผมก็ตอนแรกผมก็ตกใจเหมือนกัน เพราะว่า ถามว่าอยากเอา queen กินเข้าไปเลยไหม ก็ไม่ค่อยอยาก เพราะตอนนี้เรานำเราก็ไม่อยากเสีย queen เพราะว่า queen มันทำให้เราได้เปรียบค่อนข้างเยอะในเกม ที่ค่อนข้างสูสีนะครับสำหรับผมนะ ผมก็เลยต้องถอยมาหาตาถอย เขากำลังวนป้อมใหม่ ผมก็เลยโอเค วนป้อมอีกรอบหนึ่ง ซึ่งจริงๆจังหวะเนี้ย ตอนแรกผมคิดจะกินเบี้ยฟรีตรงนี้อยู่แต่ว่าผมขอ stack ก่อน อันนี้เขาก็ stack เตรียมรอเหมือนกัน ผมก็เลยแบบ อ่า โอเค งั้นกินจังหวะนี้ก่อนดีกว่า ค่อยๆไล่เล็ม ปิด ปิดความหวังของเขา อันนี้เขาก็คงอยากจะแลก queen ซึ่งผมไม่อยาก <laughs> ผมก็เลยโอเค จับเบี้ยลอยของเขา เขาก็กินเบี้ยลอยผม โอเค งั้นผมก็ขึ้นไปเช็คก่อน ค่อยๆตะล่อมละกันจังหวะนี้ใจเย็นๆ ซึ่งตอนแรกผมอยากซัดเลยแต่ว่าใจเย็นยังได้เปรียบอยู่ อ่ะโอเคเขาเอาป้อมมากัน ผมก็เลยโอเค ยังไงเขาไม่มีทางกิน queen ผมคืนได้อยู่แล้ว ผมก็เลยขึ้นไปเช็ค เพื่อจะไล่ king เขาติดมุม โอเคเขายอมถอยนะครับ ผมก็เลย กินเข้าไปเลยจังหวะนี้ จะได้กินฟรี อ่า ทีนี้ผมก็เลยเล็งว่าจะเอา queen อะขึ้นไปในตำแหน่งช่อง จี แปด เพื่อจะไล่เช็คแล้วก็หาจังหวะ checkmate นะครับ เขาก็เลยหา move ที่จะยืดอายุตัวเองด้วยการเอาป้อมกิน ผมก็เลยโอเค ป้อมฟรีมาจัดให้ เขาเดินเปิดทางอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ เข้าไปเช็ค ที่มุมอับ เขาก็ต้องถอยออกมาแล้วผมก็ checkmate ตาม step ถามว่าตานี้ clean ไหมก็ค่อนข้าง clean แหละ แต่ถ้ามันมีจุดหนึ่งที่ผมก็คิดหนักเหมือนกันตอนเล่นนะครับ หนักหน่วงอยู่ แต่พอปลดล็อกได้ก็คือค่อยๆทะลุเข้าไปเรื่อยๆ <laughs>